คนสี่ประเภทที่เราไม่ควรคบ ถ้าเจอแล้ววิ่งหนีให้ไกลเลยนะคะ คนประเภทแรกนั่นก็คือคนเห็นแก่ตัว อยากได้แต่ของคนอื่น ของตัวเองไม่ยอมให้ใคร คนประเภทที่สองนั่นก็คือคนดีแต่พูด พูดมาก พูดเอาดีแต่ตัวเองใส่ร้ายคนอื่น แล้วคนประเภทที่สามก็คนที่ ประจบเก่งประจบสอพอดีต่อหน้าเราแล้วก็ลับหลังแล้วก็เอาไปนินทา ถ้าเจอแบบนี้ก็วิ่งหนีให้ไกลเลยนะคะ คนประเภทสุดท้ายนั่นก็คือคนที่ชวนเราไปในทางที่ไม่ดี คนสี่ประเภทนี้ ถ้าคบแล้ว เราก็จะ รู้สึกไม่ดีนะคะ ถ้าเราอยู่กับใคร เราอยู่ มีเพื่อนแบบไหนเราก็จะเป็นคนนิสัยแบบนั้นนะคะ ให้เราสังเกตดู เพื่อนเราห้าคนเนี่ย เราจะ นิสัยคล้ายๆ เราอยู่กับใครทุกวัน ถ้าเราคบเพื่อนฉลาดเราก็จะฉลาดตาม ถ้าเราคบเพื่อนนิสัยดีเราก็นิสัยดีตามนะคะ พี่ต้นไม้ก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ หนังสือที่เราอ่าน งานที่เราทำ เพื่อนที่เราคบ มันบ่งบอกถึง อนาคตของเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มารับฟังนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน พบเจอแต่สิ่งดีๆ สินเสมอแล้วเจอกัน เจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอพี่ต้นไม้ใหม่นะคะ